ยังไม่ ยอมกันนะ ยังสู้กันอยู่ โอ้โหเอา โอ้โหตัวไหนพละกำลังเยอะก็แสดงว่าชนะ ตัวพละกำลังน้อย สวัสดีครับ ตอนนี้บาลาวอยู่ที่สวนลุมนะฮะวันนี้มาดูเจ้าถิ่นสวนลุมเนาะ ว่าเป็นยังไง ไม่ได้มา 2-3 วันละ อ่ะแต่ว่า วันนี้เห็น นักท่องเที่ยวชุมนุมกันเยอะเลย เดี๋ยว บาลาวจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แดดร้อนมากเดี๋ยวเราเอาไข่ไปให้ น้องๆ พระเอกนางเอกฮะ ตรงฝรั่งยืนดูเขากินปลา <laughs> แต่ตัวที่ไม่ได้กินนี่ก็คือนอนรอละเดี๋ยวจะให้ ตัวที่ยังไม่ได้กิน อ้าว ทำไมไม่กิน ไม่ ต้องโยนไปข้างหน้าเหรอ ต้องโยนไปข้างหน้าถึงจะกิน นู่น ฝรั่งต่างชาติดูปลาตัวนั้นยังกินไม่หมดนะ ก็กินไม่ได้ ผ่านไป3 รอบแล้วผม ยังกินไม่ได้ ก็อย่างเงี้ย เพราะว่าปลาตัวใหญ่ กินไม่ได้ ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ไปเดี๋ยวเหลือไข่อีกลูกนึงอ้าวนี่เขากินจนหมดแล้วนี่ เหลือไข่อีกลูกนึงเดี๋ยวไปให้ นี่ไง เพิ่งเจอ อร่อยไหมเล่า เดี๋ยววันหน้าจะซื้อมาฝากนะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวไปจุดนู้น จุดที่เขานอน เขาลากไปกินในน้ำแล้ว <laughs> ไล่กันแล้ว เราไม่ได้มาดูฝรั่งนะเรามาให้อาหารเขา นะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวไปแย่งแล้ว เจอแล้วเจอฝั่งทางนู้นแย่งกันปลากัน ดูเขาสู้กันครับเดี๋ยวไปดูเขาสู้กัน ทะเลาะกันแล้ว ทะเลาะกันแล้ว ตัวใหญ่ไปห้ามแล้ว โอ้มีตัวห้ามด้วย กัดกันแล้วสู้กันแล้วครับ แย่งกันใหญ่เลย ตัวใหญ่เนี่ยจะกินปลาได้อยู่ตัวเล็กกินปลาไม่ได้นี่แหละ โอ้โหทะเลาะกันไม่หายแล้วตัวใหญ่ ขโมยปลาไปกินแล้วนะ <laughs> ทะเลาะกันเรื่องปลานะฮะ ปลาตัวเดียว แต่ตัวใหญ่คาบไปกินแล้ว ตัวเล็กยังทะเลาะกันเลย ยังทะเลาะกันอยู่ ไปทางนู้น ไปทางนู้น นั่นแหละ ทางตัวนั้น ตัวใหญ่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแย่งแล้วโอ้โห ตัวนี้ทะเลาะกันยังไม่หายเลย ตัวใหญ่เขากินได้อยู่แล้วนะปากเขาใหญ่เนาะ เดี๋ยว เรามาดูเขาทะเลาะกันดีกว่า ยังไม่ ยอมกันนะ ยังสู้กันอยู่ โอ้โหเอา โอ้โหตัวไหนพละกำลังเยอะก็แสดงว่าชนะ ตัวพละกำลังน้อย ตัวนี้ได้กินปลาแล้วตัวนั้นยังทะเลาะกันอยู่ ทะเลาะพ่อปลาตัวเดียว เอาไข่มาให้ก็ กินไปหมดแล้วไข่เหลือลูกนึงนะตัวนั้นกินไปหมด มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ นี่เศษปลาตัวใหญ่ ปลา ตัวเบ้อเร่อเลยต้องเสร็จตัวใหญ่กินได้ตัวเล็กกินไม่ได้ครับเขาจะใช้ ดัน ปลาเข้าปาก โดยต้นไม้นะโอ้โหนี่วิธีการกิน ทะเลาะกันเสร็จแล้วไปแล้วแยกย้ายกันแล้วมาดูนี่ดีกว่าเขากำลัง กิน แบบ เขาใช้ดัน ปลาเข้าปากนะฮะ ตัวเล็กอย่างนี้หมดสิทธิ์กินไม่ได้
我都快吃完了，我们俩还不干，他不噎。噎进去一个头。
ตัวเล็กพยายามมาแย่งนะ ใช้ดัน ใช้รากไม้ดันเข้า ใช้ต้นไม้ดันปลาเข้าปาก เพราะเขากลืนไม่ได้เนาะ ตัวใหญ่ ตัวเล็กแย่งแล้ว ตัวเล็กแย่ง เราต้องขึ้นมา โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเข้าครึ่งหนึ่งแล้วเอาไล่กันแล้ว แย่งกันแย่งอาณาเขตกัน ตัวเล็กเขาไปแย่ง ตัวเล็กเขาไปดึงออกมา <laughs> หลุดจากปากแล้ว ตัวเล็กไปดึงออกจากปากนะฮะ พี่ใหญ่อุตส่าห์กินได้ครึ่งตัว ตัวเล็กแย่ง